สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้เราจะให้มาดูการ ดูบ่อปลาที่เราเอาไว้ในโรงเรือนที่เราปลูกต้นไม้นะคะนี่จะเป็นโรงเรือนที่เราปลูกพวกผักคะน้าพวกผักเคลต่างๆเนี่ย แล้วเราก็มีการ ทำ บ่อเรียกว่าทำบ่อน้ำไว้เพื่อเอามารดน้ำต้นไม้ แล้วก็เลี้ยงปลาได้ด้วยก็คือเราเคยเอาปลาคาร์ฟเนี่ยมา เลี้ยงพอไข่เสร็จแล้วเราก็เอามาเพาะในเรือนเพาะชำต้นไม้นี่ด้วย เดี๋ยวเราไปดูว่า ตอนนี้เราจับปลานิลมาได้เยอะนะคะเพราะว่าที่มันอยู่ในบ่อเลี้ยงเนี้ย เพราะเรือนเพาะชำตอนนี้ก็ ยังมีผักเคลอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าจากที่ว่าเราแยกขยายไว้ ก็จะมาให้ดู ผักเคล แล้วก็เป็นพวกผักพืชผักสวนครัวที่เราสามารถเก็บกินได้เลยก็จะมีพวกมะเขือยาว มะเขือเปราะ ที่เราต้องเอาไว้ในโรงเรือนเพราะว่า แมลงเนี่ยรบกวนเยอะ แต่ที่เราเอามาให้ดูวันนี้เราจะมาให้ดูผลพลอยได้ของการ เราทำบ่อน้ำไว้เพื่อจะเอาไว้มารดน้ำต้นไม้ทีนี้เพราะว่าเวลารดน้ำต้นไม้อะมันจะใช้น้ำประปาโดยตรงไม่ได้เราจะต้องเอาน้ำมาพักไว้ก่อน เราก็อาศัย น้ำที่เอาพักไว้เนี่ยเอาเลี้ยงปลาไปด้วย นี่เดี๋ยวเราจะให้มาดูนะคะปลาที่เราได้อะ ที่จับได้ก็พอกินพอใช้อยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ค่ะปลาที่เรา ช้อนขึ้นมาได้เพื่อจะเอาไว้ ทำอาหารกินนะคะก็เอามาไม่เยอะเราก็ทยอยเอามาทีละนิดทีละหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เอามาหมดนะคะในบ่อก็ยังมีเหลืออยู่ นี่แหละค่ะ เมื่อกี้นี้เรามองไม่เห็นเพราะเราไม่ได้ให้อาหารเขาตอนนี้เราลองเอาอาหารมาให้ก็จะมีทั้งปลาคาร์ฟแล้วก็ ปลานิลด้วยนะคะปลานิลเขาจะโตกว่าปลาคาร์ฟเขาจะโตไวกว่านะคะคลิปนี้ก็เอาสาระดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ